สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็กลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
และวันนี้นะครับผมกับน้องๆมีไส้กรอกลูกชิ้นนะครับ ผมมาชวนคุณผู้ชมกินด้วยกัน วันนี้มีแบบไหนบ้างเนี่ย
รวมมิตรเลยหลาย
เยอะมาก
รวมเลย
อย่าง
รวม
จะมีทั้งชีสนะครับผมมีทั้งอะไรเนี่ย
นี่เขาเรียก
สาหร่าย
ฮะสไลด์เหรอ
ลูกชิ้นสาหร่าย
โอ้โหคุณผู้ชม
มันเป็นสาหร่ายข้างใน
ราดน้ำจิ้มมาแบบแซ่บๆเลยครับผมใครอยากกินรสไหนรสชาติอะไร ไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกแดงไส้กรอกเหลืองไส้กรอก
ดำ
ผมเอานี้ก่อนเลย
นี่
มีไส้กรอกหนังหรอ
อะไรดี
ลูกชิ้นหมู
อันนี้เป็นฮอทดอกแดง
ฮะ
หนังกรอบ
เอ้ยฮอต
หนังกรอบเหรอ
ใช่
ใช่
ชิมก่อนนะ
หนังกรอบ อือหือ
น้ำจิ้มอร่อยนะ เข้มข้นดีเนาะ
เข้มข้นมาก มีชีสด้านในด้วยพี่เกม
อันนี้อยากกินลูกชิ้น
ใช่เหรอ
มีไหม
มี
อ๋อ
หอม
มันเป็นลูกชิ้นชีสอะไร
ไม่ใช่ใช่มีชีสด้วย
หอมมาก
นี่
อันนี้มีหมูมีเอ็นด้วยนะ
อันนี้ขวัญใจวัยเด็กเลย
เหรอ
ซื้อกินบ่อย
หมูเนื้อหมูเนื้อ
อันนี้หมู
นะ
อันนี้เนื้อ ใช่ไหมใช่ใช่
มีการเทียบสีดูด้วยครับ
ต้องดูสี เนื้อมันจะสีเข้มหน่อย
แต่ผมชอบอันนี้ นี่
ไส้กรอกชีส
<laughs> แบบอันนี้เขาให้ชีสมาแบบแน่นๆนะพี่
ใช่แล้ว มาครับคุณผู้ชมกินลูกชิ้นด้วยกันครับผมวันนี้มีเยอะมาก
ที่ว่ากาดไปเจอ
จัดมาหลายสิบไม้เนี่ยไม่เป็น30ไม้เหรอ
หอม
มันเป็นลูกชิ้นอะไรนะเต้าหู้เหรอ
เต้าหู้ครับ
นุ่มด้วยคุณผู้ชม ชอบอะ
โอ้นี่หลายอย่างมากเลย
มาดูว่าใครจะกินได้กี่ไม้
เอามาเล็กๆอ่ะ
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
พี่เกมแล้วพี่เกมเพิ่งมาพูดตอนผมกินไอ้นี่ไปครึ่งไม้แล้ว
มันเบลอเลย
ใครกินน้อยสุดโดนแมลงกัดหูดีกว่า เนาะ
เหมือนยกขังอ่ะ
อันนี้เต้าหู้ แบบนุ่มมากแล้วก็อร่อยมาก
ลองชิมเบิ่ง
เนี่ย อร่อยมาก
ก็อันนี้ไม่เคยกินอ่ะ
เหรอ ใช่ มันนุ่มมาก
นะมันโอ้หอมเต้าหู้ดิไหนมันเอา
มันมีอีกอย่างด้วยนะพี่เกม
มันนุ่มมันนุ่มมันนุ่มดิ
ฮะ
ที่เป็น ไอ้มันปลากายอ่ะลูกชิ้นมันปลากายก็มี
อันนี้ไม่เคยกินเลย
ลองอันนี้คุณผู้ชม
อันนั้นสาหร่าย
เคยกินยัง
เคยอันนั้น
อร่อยไหม
อร่อยมาก โหอันนี้นุ่มมากเลย
นุ่ม
อันนี้นุ่มรองจากนี้อันนี้นุ่มกว่า สำหรับคนที่ฟันหล่อๆกินสบายเลย ฟันคนไม่คนฟันไม่ครบอ่ะ
ไม่จำเป็นต้องฟันหลอก็กินได้
ทำไม
มันนุ่มไง
ก็ใช่ไงมันกินสบายหน่อยไง
ไม่ผมกัดอะไรแข็งๆได้
เหรอ
กินได้หมดอะ
เนี่ยลองกัดให้ดูหน่อยกัดซี่นั้นอะ
มันไม่มีฟันไม่ ได้
แล้วเราเอาซี่ที่ไม่มีกัดดิ
กัดได้
เราซี่อื่นมากบอีดี
มันไม่มีซี่นั้นไง ชอบเต้าหู้
ได้ให้ดีนะจะแซ่บกว่านี้นะคุณผู้ชม น้ำจิ้มต้องข้นกว่านี้
ใช่
จุ่มไปจะต้องติดน้ำลูกชิ้นเลย
แล้วเราต้องราดแบบแดงแบบเต็มเลย
โหมดใจคอ
นั่นแหละเตรียมโดนกัดหู
พี่เกมหรือเปล่า
อ้าวห้าไม้แล้วอ่ะ
ห้าไม้แล้วครับสองไม้ครับ เต้าหู้เมื่อกี้อร่อยสุด
ใช่
ชอบมาก ถ้าเป็นเกมขายนี่มันจะขายดีไหม
โอ้โห
เทน้ำเทท่า
คือว่าแบบ
มันเย็นตาม
วันละหมื่นไม้เนี่ยได้
ขายได้10ก็ไม่
แจกฟรี
เขาขายดี แจกฟรีนี่เอง
วันละหมื่นไม้อ๋อคิดว่าขายได้
ไม่ลูกชิ้นเปล่า
อ๋อ
โอ้
ไหน ใครยังไม่ชิมเลย
ดอกแดง อันนี้ก็หอม อันนี้เป็นชีสด้านใน
เนื้อยังไม่ได้กินเลย
หอมหอมกว่าอันนี้
เอาละ
ลองพี่เกมลอง
มีคน present แล้วชิมซิ
หอม
เราเป็นเด็กเรากินบ่อยไงลูกชิ้นอ่ะ
ตัวนี้อ่ะ
อันนี้นม
หอมด้วย
หอมอย่างนึง
มันมีหลายอย่างอ่ะ แม่อันก็เดาผิดนะผมอ่ะ
ไม่ใช่คนละอัน
มันมีหลายอย่างแบบลูกชิ้นแดงอ่ะ
นี่มาทอดดอกแดง
เนื้อแน่น
ผมคิดว่ามันจะเป็นชีสตรงกลางเพราะว่าผมที่ผมเคยซื้อมัน ลืมไปว่ามันจะไม้เล็กกว่านี้ อันมันจะเล็กกว่านี้ นุ่มอันดับ10
จริง
เนื้อแน่นมากเลย
อันสั้น นี่
นี่ อืมอันนี้จะเป็นยังไง เป็นยังไงพี่เกม
มันเหมือนกันอันนี้
เหมือนกัน
เหมือนกัน
เขาแค่ย่อส่วนมาเป็นส่วน
ไม้เล็กกว่า
นุ่มกว่า
ไม่รู้ลิ้นไม่ได้ขนาดนั้น
นุ่มกว่าพี่เกม
ไม่ชอบอันนี้มีชีส
วันนี้มากินไส้กรอกลูกชิ้นแบบจุกๆคุณผู้ชม นานทีกิน
อยากกินชีส
นี่เอาเนี่ย
แต่ว่า
แต่อันเนี้ย3 อันอิ่ม แน่นอน
มัน
มันใหญ่มาก
โอ้ชีสเยอะมากเลยนะ
1 2 3 4 6 7แล้วครับ
โกง
4 6 7
โกง
นับเลข4
โกง
6 7
ว่าไปเรื่อย
1 2 3 4 5 6 7นี่7ของจริงนะเนี่ย ดูดิ
อืมเฮ้ย
อันนี้คักขนาดเลยอะ
เฮ้ย อะไรขนาดนั้น
คือ
หอมมาถึงนี่เลยอ่ะ
กลิ่นดีเนาะ
เอา ไปมาเก๋า
มันแน่น
มาเก๋าไป
มันไม่ได้แน่นแค่ชีสนะ
ฮะ
เนื้อมันอะ
ใช่
เนื้อมันแน่นมาก
เดี๋ยวมันนี้ก่อน
กลัวไม่ได้กันหูหรือเปล่า
ไปกันไหน
ทุกอย่างไม่กินเลยอันเนี้ย
กับแต่ไม้น้อยๆเลย
ไว้วันนี้ไม่กินเยอะเว้ย
กว่าเราไม่ได้กระถุง
เจ็ดแล้ว นี่ดีกว่า
น้อย
เหมือนเรามาแข่งกันกินอะ
ไม่ได้แข่งกันนานแล้ว เละปากเลยดูดิ อร่อยจัด
เฮ้ย
มันยัง
ว่าไปว่าไปนะคุณผู้ชม
จะหมดนั่นนะ
3 คนน่ะ แล้วแต่ละคนเราไม่ได้กินน้อยกันน่ะกินเยอะกันนะ
รู้เลยว่าท้องคากทั้งนั้น ท้องคากคือกระเพาะคากอะคุณผู้ชมนั่นแหละ
กระเพาะใหญ่
กระเพาะคาก กระเพาะข้างคาก
ข้างๆคืออะไร
ข้างคก
คก
ฮะ
ครบกันนะ
เฮ้ยโอ้โห
ยุง
ยุงกัดเลือดก้นป่องเลย
บาป อันนี้เหรอเดี๋ยวพี่เกมกอง แน่น
แน่นดิ มันผมแน่นตอนกินตรงนี้เข้าไปแล้ว
อิ่ม
เฮ้ยนับไม้ดิ
เอาไปได้ไม่ต้องนับหรอก
น้ำไม้เนี่ย ดู
ไม่ต้องนับหรอก
นับทำไม
โอ้
9ไม้ครับผม
11ไม้ครับ
9 ไม้
9ไม้
11ไม้
นนโดน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ผมก็9 ไม้
คนน้อยสุดโดน
ฮะ โอเคครับผมวันนี้
คลิปนี้ไม่มีใครโดน
11ไม้เอาเยอะสุดอะ
12
ฮะ
ไอ้เนี่ย
12
ไม่พี่11
ผม 12
ไม่เสียครับ
11
เอาไม้ทิ้งเลยอ่ะ
11 11ไม้10ไม้เท่ากับนนท์ครับผมโอเคครับวันนี้ก็
ไม่มีใครโดน
ชวนคุณผู้ชมนะครับผมมากินไส้กรอกลูกชิ้นนะครับ
อร่อยมาก
วันนี้ก็อร่อยมากเลยนะลูกชิ้นอร่อยเนาะ
โอ้โหเกือบหมดอะ
10
พี่เกมไม่กิน
เมื่อกี้เป็น
คนละ
ชีสอะ
แผงอะ
10คนละ10มันก็30ไปแล้วดิ
<laughs>
อ่ะโอ้
แล้วพี่เกมเอามากี่ไม้เนี่ย
ก็นี่อะดิมาประมาณ40กว่าไม้อะไรอย่างนั้นน่ะ
คือเหมามาทั้งแผงอะ เขาวางอยู่ก็เอามาหมดอะ
โอเคเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมกับน้องๆก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับพบเจอกันผมพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลิ้นแบบ
เร็วมากอ่ะ <laughs>
เร็วมากเลย